รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
โอ้ยรถไฟโอ้ยอะไรดีกว่า
โอ้โห ลูกรักลูกต่อทำไมมาเล่นไกลอย่างนี้ล่ะลูกไกลบ้านเนี่ยมันอันตรายนะลูกโอ้โหเรารถไทยแล้วเนี่ยสวยซะด้วย ราคาคงจะ 2-3 พันละมั้งเนี่ย
รถหนูเอง
ไม่เอาตังค์จากไหนมาซื้อเลยเนี่ย
ก็หนูอะหาเงินได้จากการที่หนูออกมาเล่นนอกบ้านอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเล่าใหม่ซิว่าเอาตังค์มายังไง
ก็พ่อจำลุงศักดาได้มาเจ้านายของพ่อเขาอะชอบมาที่บ้านเราประจำทุกวันเลยเขาจะมาหาแม่นะแล้วเขาอะชอบให้ตังค์หนูอะครั้งละ500แล้วเขาก็จะบอกกับหนูอะให้หนูอะไปเล่นที่ไหนก็ได้ไกลๆไกลเท่าไหร่ได้ยิ่งดีถ้าไม่เรียกไม่ต้องกลับบ้าน
ครั้งละ500
ครับ
โอ้โห คุณศักดาอย่างนี้ยังไงเนี่ยต้องโทรเคลียร์กันซะหน่อยแล้ว
พ่
อะไร
พ่อไม่ต้องโทรครับ
ทำไมอ่ะ
พ่อกลับไปที่บ้านก็ได้เดี๋ยวพ่อก็เจอลุงศักดาอยู่กับแม่บนห้อง
ที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห คุณศักดาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
อะไรอีก
พ่อจะไปไหนอ่ะ
จะไปที่บ้านไง
โอ้กลับไม่ได้นะลุงศักดาเขายังไม่มาตาม
เฮ้ยไม่ได้พ่อจะต้องไปเอา500มาเอ็งได้อยู่คนเดียวได้เปรียบเสียเปรียบกันไม่ได้ขึ้นมา
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
ทุกวันเนี่ยที่เรามีกินมีใช้เนี่ยเพราะผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
ก็ใช่ไง
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้อะไร อะไร
ตอนนี้ผมก็ยังทำงานอยู่อะนะแต่ว่าต้องช่วยกันประหยัดนิดนึงแค่นั้นเอง
คุณพูดอะไรประหลาดประหลาดเหมือนจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับงาน
ที่รักสบายใจได้ผมเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวอยู่แล้ว
ก็ใช่สิฉันจะบอกให้คุณไม่ต้องมาเครียดเลยคุณไม่มีปัญหาเรื่องงานหรอกคุณไม่มีทางตกงานแน่นอนเข้าใจไหมนี่ถ้าคุณตกงานขึ้นมานะฉันจะหัวเราะให้แบบให้ลั่นบ้านเลย ไม่ใช่หัวเราะคนเดียวให้ลูกช่วยหัวเราะด้วยหัวเราะเป็นภาษาอีสานสิลูก
ไม่ใช่ปัญหา
หัวเราะภาษาใต้สิลูก
ว่าปลื้อลาว
เห็นไหม อารมณ์ดีทั้งบ้ นหัวเราะทั้งบ้านคุณไม่มีทางตกงานคุณไม่ต้องเครียด
ที่ฉันพูดหมายถึงว่าเพื่อนฉันคนเราเนี่ยคุณลองคิดดูนะสมมตินะที่รักถ้าเกิดผมตกงานขึ้นมาเนี่ย พวกเราเนี่ยจะเอาอะไรกินกัน คุณลองสมมุติง่ายๆนะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะต้องไล่พนักงานออกอ่ะก็ต้องไล่พนักงานที่เงินเดือนมากที่สุดออกก่อน
แล้วคุณเงินเดือนเท่าไหร่
1,700
นี่มันสูงตรงไหนเดือนละ1,700
ชั่วโมงละ1,700ผมทำงาน
ก็เดือนก็เป็นแสนนี่คุณ
ถูกต้อง
แต่ว่าบริษัทเนี่ยนะไม่มีทางไล่คุณออกหรอกเชื่อฉันคุณเนี่ยนะช่วยเขามาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ไปดูที่ถางหญ้าขุดหลุมตอกเสาเข็มวันตอกเสาเข็มวันแรกจำได้ไหมคุณยังเอาหัวไปหม่งเสาเข็มอยู่เลย
นี่ผมคนนะไม่ใช่ปั้นจัน
คุณช่วยเขาขนาดนี้เขาไม่มีทางไล่คุณออกแต่คุณอยากจะออกเองมากกว่าใช่ไหม คุณอยากจะสร้างโรงงานใหม่ให้ครอบครัวที่คุณเล่าให้ฉันฟังไงนี่คุณรีบสร้างให้เสร็จเร็วๆได้ป่ะนางลิซซี่ข้างบ้านนะมันถามฉันทุกวันเลยผัวเธอเลยสร้างโรงงานแถวไหนเมื่อไหร่จะเสร็จถ้าคุณสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะฉันจะไปอวดมันทีนี้นะพอมันรู้มันก็จะช็อกหงายท้องไปเลยเอ๊ะหงายท้องหงายหลังภาษาอีสานเรียกว่า
หงายเงิบ
และถ้าเป็นภาษาใต้
อยากลั่งพิง
นี่
นี่ที่รักไม่ต้องคิดมากเลยดีกว่าผมมีอะไรจะบอกคุณคุณก็ไม่ค่อยจะฟังผมเลยอะ
นี่คุณไม่ต้องมาพูดอะไรปัญหาใส่หัวฉันหรอกและที่สำคัญนะตอนปีใหม่นะไอ้บ้านนู้นอ่ะมันจะไปท่องยุโรปกันด้วยคุณ
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้าฉันอิจฉามันสิคุณเนี่ยนะจะต้องพาพวกเราเนี่ยนะเมียลูกๆเนี่ยไปท่องยุโรปเหมือนมันจะได้เอารูปไปอวด
นี่คุณวรรณามันไม่จำเป็นหรอกที่เราจะต้องเสียเงินเสียทองเดินทางไปต่างประเทศเพื่อจะท่องยุโรปเราอยู่บ้านเราเนี่ยเราก็ท่องยุโรปได้
ใช่
จะบ้าเหรอคุณอยู่บ้านจะมาท่องยุโรปยังไง
นี่อย่าว่าจะท่องยุโรปธรรมดานะจะท่องทั้งวันท่องทั้งคืนคุณก็ทำได้
ฮะ ทำยังไงอะคุณ
อ่ะงั้นคุณพูดตามผมยออุยุ
ยออุยุ
รอโอปอโลบ
รอโอปอโลบ
อ่านว่า
ยุโรป
ท่องนี้
ยุโรปยุโรปยุโรป
นั่นไง คุณจะท่องตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงเช้ามืดเลยยังได้
ยุโรปยุโรปยุโรปดีนะคุณนี่ท่องแค่นี้นะเช้ากลางวันเย็นก็ท่องยุโรปทั้งวันเลยยุโรปวิบ้า
ใช่ อะไรที่รัก
ฉันไม่ได้เป็นปัญญาอ่อนจะมาท่องยุโรปอะไรแบบนี้ฉันอยากขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปเที่ยวยุโรปจริงๆ
เอางี้ดีกว่าเลยฉันทำงานเก็บเงินแล้วฉันรับปากเธอไม่เกิน16 ปีรับปาก
ปีใหม่นี่ก็ไปแล้ว
โอ้ย
พ่อ
อะไรอีกล่ะลูก
แล้วพ่อจะซื้อ iPad ให้หนูไหม
ทำไมหนูอยากได้ iPad จะเอาไปทำอะไรอะลูก
อยากจะเอาไปเล่นเกมเฮเด
แล้วเกมอะไรอีก
แล้วก็ยังมีป๊อปไลน์
ลายป๊อป
ไลน์ป๊อป
จะเล่นไลน์ป๊อปจะเล่นเกม
ค่ะ เล่นเกมเหมือนเพื่อนบ้านหนูน่ะ
เอาโทรศัพท์พ่อไปเล่น
โอ้โห นี่โทรศัพท์รุ่นนี้คุณเอาไปทำอะไรได้นะฮะ
ฉันเพิ่งไปอัปเดตมาเมื่อวานที่ห้างมีเกม
มีเกมอะไรพ่อ
เจ้างูน้อย
เจ้างู
ใช่
นี่
นี่อย่ามาโยนนี่อย่ามาดูถูกโทรศัพท์พ่อนะเพิ่งไปอัปเกรดมาเมื่อวานนี้นี่ถ้ากดปุ่มแดงมีเกมใหม่ล่าสุด
เก่ามาก อะไร
มาริโอมงเห็ด
มาดิ โอ๊ยไม่เอา
นี่ คุณไม่ไปเพิ่มไอ้เกมรถถังกับคอนท่ามาด้วยเหรอฮะ
ทำไมคุณรู้
รุ่นฉันจำได้ฉันจำสูตรได้ด้วยคอนท่า
ยังไง
slash slash AB
โอ
โอ๊
้
ย
ยเก่งขนาดนี้เอาเครื่องนี้ไปใช้นะลูกนะ
ไม่เอาเก่าต้องลองหนูจะเอา iPad
พ่อรับปากปีใหม่พ่อซื้อให้
อีพ่ออีพ่อ แล้วไอโฟนผมมือใดสิได้แล้วพ่อ
อยากได้มาทำไม iPhone
อีพ่อ
ใส่ทำนองเข้าไป
มือใดสิได้ไอโฟ
ใส่ทำนองเข้าไปลูกใส่ทำนอง
น พ่อผมเอ้ยมือใดเจ้าสิได้ไอโฟนให้คอย ให้คอยละซื้อให้คอยแน่แล้วอีพ่ออีพ่อละอีแม่ ไอโฟนคอยมือใดเจ้าสิซื้อให้ซื้อให้คอยคอยอยากได้ไอโฟนไอโฟนเด้อพ่อเด้อแม่ละเด้อนางเด้อ อะเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออ้าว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  อีพ่อ
ไม่น่าเชื่อเลยส่งไปเรียนนานาชาติยังไม่ผิดหวังจริงๆเลยนี่ iPhone มันมีประโยชน์อะไรหนูอยากจะเล่นอะไร
อุ้ยเสียมาเล่นเฟซมาด
เฟซบุ๊ก เฟซบากเนี่ยเดินไปปากซอยก็มีแล้ว
เสียมาเล่นเฟซบุ๊กกันละพ่อแล้วก็ คุยกันกับเพื่อนพ่อ
โทรคุยกับเพื่อนโทรศัพท์พ่อก็โทรคุยได้
โอ้โห
อุ้ยบ่เอาแล้วมันเก่าแล้ว
มันเก่าตรงไหนมันก็ใช้งานได้นะลูก
อุ้ยใส่งานได้จังไดเวลาคุยกับเพื่อนมันก็บ่ได้ยินเสียงจักเทื่อ
เฮ้ยจริงเหรอ
บ่ได้ยินเสียง
จะบ้าเหรอพ่อเพิ่งไปอัปเกรดมาลงอินสตาแกรมอะไรทุกอย่างเลยเนี่ย
บ่ได้ยินเสียง
เสียงไม่ได้ยินเอาหนูลองถือดูหนูลองถือดูเดี๋ยวพ่อจะลองโทรเข้านะทำไมมันถึงไม่ได้ยินเสียง เอ๊หรือว่าที่ร้านมันหลอกมา
มันเก่าแล้วคุณพังหรือเปล่า
เอ้ยยังหรอกนะ
ลองโทรซิ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล อีพ่อบ่ ได้ยินแม่พ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวสมชาย
พ่อ
สมชาย
ครับ
อ้าวทำไมได้ยินอ่ะ
อ้าว อยู่ในนี่มันพอได้ยิน
ไอ้มันนี่สงสัยจะคลื่นไม่มีบ้านเราไม่ได้อยู่ติดทะเลซะด้วย
มันเกี่ยวอะไรกับบ้านไม่ติดทะเลคุณ
อ้าวไม่มีคลื่น อ้าวลองนี้พ่อก่อนฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหมลูก
อีพ่อ
ฮะ
อีพ่อ
แล้วโอ้โห
บ่ได้ยิน
โอ้ยมันจะได้ยินได้ยังไงนี่กลับขึ้นลูก ฟังนะฟังฮัลโหล
อีพ่อมาตะโกนใส่หูเห็นหยังอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าลำโพงมันไม่ได้เสียไม่ได้อะไรหนูฟังผิด
อยากได้ไอโฟน
อยากได้ iPad อยากได้
โอ
iPad เล่นเกมเฮเด
้แม่คุณ ลูกอยากได้ของใหม่ๆเนี่ยไอ้รุ่นเรามันล้าสมัยแล้ว
พ่อรับปากแล้วกันว่าพ่อจะซื้อให้
อีกไม่กี่หมื่นนี่คุณก็ซื้อไปเถอะจะงกอะไรนักหนา
ไม่กี่หมื่นว่าจะเอาเงินที่ไหน
อ่ะทำไมเอาเงินที่ไหนไม่ได้งานก็มีทำไม
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องช่วยกันประหยัดไง
นี่เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อกับข้าวละขอตังค์ด้วย
ขอตังค์อีกแล้วเหรอ นี่คุณเมื่อวานนี่คุณผมก็ให้คุณไปแล้วใช้หมดแล้วเหรอ
ให้มาเท่าไหร่
70
โอ้ย
ค่ารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็หมดแล้ว นี่เอามาฉันจะไปซื้อของที่ห้างพารากอน
กับข้าวทำไมต้องไปพารากอนกับข้าวหน้าปากซอยเนี่ยตรงตลาดนัดเนี่ย
ไม่เอาฉันจะไปพารากอนเอามามันมีแอร์เย็นๆฉันชอบเดิน
พารากอนเอาไป
500ค่ารถก็หมดแล้ว200ซื้อไข่ก็หมดแล้วเนี่ย
2,000นะคุณ
เอา 2,000 โอ๊ยไม่พอ
เอาไป 2,000
อุ้ยตายนี่จะไปช้อปปิ้งก็ไม่พอในมือเอามาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยให้หมดเนื้อหมดตัวไปพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมีกินกัน
พรุ่งนี้เงินเดือนออกจะไม่มีกินได้ไง
พรุ่งนี้เงินเดือนออกแล้วเหรอพรุ่งนี้วันที่1เหรอ ตายแล้วผมลืมไปขอโทษทีขอโทษที
ฉันจะพาลูกไปเดินห้างตอนนี้นะมันมีร้านบุฟเฟ่ถูกมากเลยตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นมา3จ่ายแค่1
เฮ้ย มา3จ่าย1คุณบอกถูกแล้วเหรอ
ถูกสิ
ไปกินร้านผมดีกว่าเมื่อวานผมไปกินกับเจ้านายมา5จ่าย1
เฮ้ยมา5จ่าย1ร้านอะไรทำไมถูกจัง
ถูกที่ไหนเรามา5คนฉันจ่ายอยู่คนเดียว อีก4คนมันไม่มีตังค์
นี่มันไม่ได้ถูกเลยคุณอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะเปลือง
ฟุ่มเฟือยที่ไหนเขาคิดไปค่าหัวหัวละ15 บาท
เฮ้ย เดี๋ยวร้านอะไรหัวละ15 บาท
ไม่ใช่ร้านเขาเรียกโรงทานวัดพุน้อย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
เอางี้เดี๋ยวฉันพาลูกไปช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวรีบกลับมาทำกับข้าวให้
จ้า ฉันทำงานบ้านแล้วเธอกลับกับข้าวนะ
ได้จ้าอยู่บ้าน
ไปด้วยแม่
อย่าดื้อนะ
โชคดีจ้า
ไปลูกพาไปช้อปปิ้งอย่าพา
อะไร
ลูก
แม่มันโตอย่างอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ตัวไอ้หยังลูกอันนี้เขาเรียกตัวกินไก่ ก็เห็นไหมเขายืนกินไก่อยู่อย่าไปสนใจลูกเสียเวลา
ใช่
คนบ้าเลย
ไม่ต้องไปสนใจคนบ้าหน้าบ้าน
สติไม่ดี
เจ้าที่ ตกใจทำไมแล้วคนกันเองทั้งนั้นจะมาขอโทษแทนลูกแทนเมียด้วยที่ว่าท่านน่ะเป็นตัวกินไก่
ได้ยินแล้วไม่ต้องมาตอกย้ำแล้วนี่ทำไมไม่ซื้อของดีๆมาถวายบ้างเนี่ย
มีตังค์ที่ไหนเล่าก็บอกอยู่ว่าตกงาน
เอายังไม่ได้งานทำอีกเหรอ
ยังดิ
โอ้น่าสงสารจริงเลยแล้วความรู้อะไรจบอะไรเนี่ย
ก็จบปริญญาตรีที่ชิคาโก้
โอ้โห
ไปต่อปริญญาโทที่เมืองเช็ก
ว้าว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 
แล้วไปรับปริญญาเอกที่อนุบาลเด่นล่า ก็บอกท่านแล้วสมัยนี้จบปริญญาตรีปริญญาโทหางานทำยาก
เอาอย่างนี้แถวเนี้ยมันมีผับเปิดใหม่เขารับพนักงาน
พูดไปเล่นไปนี่เที่ยวผับด้วยเหรอถึงได้รู้จักเนี่ย
ไม่ได้เที่ยวไปจีบนางไม้แถวนั้น
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
โอ้โหนุ่งสบายอย่างนี้ ผ้าถุงสั้นๆขาวสวยหมวยอึ๋ม สบายนี่ปลิ้นเลย
ถ้าชอบอย่างนี้ก็ไม่บอกจะได้ซื้อตุ๊กตายางมาถวาย
โอ้ยฉันไม่ชอบของปลอมฉันชอบของจริง
เหรอ
ลองไปสมัครงานดู
เฮ้ยมันจะได้ผลเหรอผมไม่เคยเข้าไปในสถานที่แบบนั้นนะผมทำงานบริษัทนะเจ้าที่
คนเราอะนะอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่ารอโชคชะตามากำหนด
แล้วจะทำไงอ่ะ
อยากได้งานทำไหม
อยากสิ
ทำไปก่อนงานเล็กๆน้อยๆเราทำไปก่อนถือว่ามีงานทำ
จ้ะ
ดีกว่าเดินเตะฝุ่น
ไม่เคยจริงนะเข้าสถานที่แบบนี้ไม่รู้จะไปคุยเขายังไง
รับรองเขารับแน่
จริงเหรอ
เอาคาถาไป
เฮ้ยเป็นเจ้าที่มีคาถาด้วยเหรอ
มีคาถาสิ
ถ้าท่องคาถาของเจ้าที่นี้ได้
เมตตามหานิยม
จริงหรือเปล่า
ใครเห็นใครหลงใครรัก
จริงหรือเปล่า
จริง
ท่องยังไง
ท่องให้ได้นะ อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด ท่องแบบนี้ได้งานทำ
แค่นี้เหรอ มันไม่ยากเลยดิ
ลองท่องดู
ต้องมีท่าทางด้วยนะ
มีท่าทางด้วย
อนันตปัจชเยอปติกืดกืดกืดอเถเถกืด
รีบกืดไปไหน ฟังดิอยากตกงานไง
ครับ ขอทีครับ
ตั้งใจอนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดแบบนี้
ยากนี่
สามท่อนเท่านั้นเอง
ครับผม
ได้งานทำ
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติเถอปติกืดกืดเย
โอ้ยกืดมันท่อนสาม อยากนอนอยู่บ้านไงไม่อยากมีงานทำเหรอ
โทษครับเจ้าที่ขออีกเที่ยวได้ไหมครับ
ตั้งใจ
ครับ
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ครับ
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดแบบนี้เลย
แบบนี้นะ อนันตปัตกืดกืดอปติเทเทโยอเทเทนาอกืดกืดกืด
เองก็ท่องดีนี่หว่า
เหรอ
อยู่ไหมเนี่ย
แล้ว โอ้โหตกเป็นของเล่นเชียวนี่จะไม่ใช่เจ้าที่อย่าแทงให้ไส้แตก
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตกลงผมท่องคาถานี้แล้วผมจะได้งานทำใช่ไหมครับ
พอถึงหน้าผับปั๊บท่องเลย
ครับ
ได้งานทำ
เขาจะไม่ว่าคนบ้าเลยเดินเข้ามาท่อง
ท่องอย่าให้เขาได้ยินสิ
เทเท
นะ
และที่สำคัญพอเจอหน้าผู้จัดการแล้วผมต้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ขอให้โชคดี
ครับผม
อย่าลืมคาถาล่ะ
จ้ะ
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวป๋าอุ้ม
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
ร้องอะไรสภาพอย่างแกใครจะอุ้มฮะ เฮียว่าเปลี่ยนจากโดนอุ้มนี่เป็นโดนถีบดีกว่าไหมฮะ อะไรเนี่ยร้องอยู่ท่อนเดียวอยากโดนอุ้มอยากโดนอุ้ม
นี่แหมนักร้องของฉันเนี่ยนะร้องได้เพลงเดียว นี่แต่ลีลานะทีเด็ด
สภาพคุณอย่างนี้มีลีลาด้วยเหรอ
แม่หนูจะบอกอะไรให้นะคะ ถึงหนูเนี่ยจะอ้วนแต่เตี้ยนะคะ แต่หนูก็ทำให้เฮียเพลียได้นะคะ
โอ้ย
ชอบใจเลย
ทำให้เฮียเพลีย เอางี้ไหนขอดูลีลาหน่อยดีกว่า
ได้เลย
เป็นไง
โอ้โหพอโอ้โหบอกตรงนะลีลาของเด็กเสียนี่นะบอกตรงๆมันเหมือนศพที่อืดแล้วลอยน้ำมานะและปะทะกับคลื่นเป็นละลอกละลอกโอ้โหไม่ไหวผมดูแล้วมันปงพูดง่ายว่าสังเวช
เสียค่ะเขาว่าหนูอ่ะ
เอาเดินหน้าใครจะว่ายังไงหนูก็แล้วแต่แต่หนูน่ะถูกใจเฮียอยู่แล้ว
เสียผมถามจริงเลยนะเสียก็ออกจะรวยก็ดีมีฐานะทำไมไม่ไปหาเด็กสวยๆอึมๆล่ะถามจริงเถอะเจ้าอีนี่ไปทำฟาร์มหมูเหรอครับเสีย
นี่แหละเป็นสเปคของเสียเลยล่ะชอบและผู้หญิงที่ผ่านเสียมานี่ยังต่ำต้องไม่เกินไม่ต่ำกว่า50ขึ้นไป
โอ้โหไซส์หน้าอกเหรอครับ อ้าว
ไม่ใช่น้ำหนัก
อ๋อเฮียชอบแบบน้ำหนักเยอะๆ
ใช่
โอ้ผมจะรับไหวเหรอ
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้ม
เอ้ยเอาละ
รับไป
อ่ะผมเห็นแก่เสียตือนะ ตกลงผมรับน้องโบนี่เข้าร้องที่นี่แล้วกันครับ โอ้ย อะไรเนี่ยเสีย
โอ้ยผักเป็นโยนไอ้โยนกระสอบข้าวเลย
ดูสิย่นเลยอ่ะ
โอ้ยมันย่นตั้งแต่มันโยนก่อนโยนอยู่แล้วนั่ง แหม
เอาละตกลงฉันรับเธอกันแล้วกัน
รับไว้นะ
เป็นนักร้องที่นี่แล้วเดี๋ยวก็มาทำงานวันนี้เลยแล้วกัน
เลยได้ทำงานเลย
เอาละคนที่จะมาสมัครต่อไปใครอ่ะนายโย่งกับนายพวงอ่ะเชิญ
นี่คนเดียวกับโย่งพวงนงอะไรเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่าเป็นโย่งพิษณุโลก พวงสุโขทัย
โอ้มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแอดครับ
ผมเล็กครับ
นี่เป็นนักร้องเพื่อชีวิตเหรอ
ครับ
แล้วจะมาร้องเพลงอะไร
วันนี้นายแอดกับน้าเล็กจะร้องเพลงที่ทำให้ พี่น้องรู้จักน้าแอดกับน้าเล็กนะครับเป็นเพลงดัง
เดี๋ยวก่อนครับ
อะไร
เจอกันตั้งนานไม่ทักหมวดท่านหน่อยแล้วครับ